สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอเรื่อง ป้อมพระสุเมรุ ป้อมพระสุเมรุ เป็นป้อมที่สร้างขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระองค์สร้างขึ้นเพื่อรักษาพระนครทางด้านทิศเหนือ ป้อมพระสุเมรุเป็นป้อมที่มีขนาดใหญ่กว่าป้อมมหากาฬ อาจเป็นเพราะ ตำแหน่งที่ตั้งของป้อมนั้นตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และติดริมคลองรอบกรุง เพื่อป้องกันข้าศึกที่จะล่องเรือมาตามลำน้ำเจ้าพระยา จึงมีขนาดที่ใหญ่กว่าป้อมมหากาฬ ในอดีต ป้อมที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีอยู่ด้วยกันจำนวนหกป้อม คือ หนึ่ง ป้อมพระสุเมรุ สอง ป้อมอิสินธร สาม ป้อมพระอาทิตย์ สี่ ป้อมพระจันทร์ ห้า ป้อมมหายักษ์ และ หก ป้อมมหาฤกษ์ ดังนั้นแล้ว ป้อมพระสุเมรุจึงเป็นตัวแทนของป้อมริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทางการอนุรักษ์ไว้ ลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ของป้อมพระสุเมรุเป็นแบบตะวันตกผสมกับศิลปะไทย ก่ออิฐถือปูนสามชั้น ชั้นล่างมีบันไดขึ้นสองทางจากพื้นดิน ด้านทิศใต้ มีการทำกำแพงรอบฐานเป็นใบเสมาเหลี่ยมขนาดใหญ่ ที่เสมาเจาะเป็นรูปกากบาทขนาดเล็ก หรือเรียกว่าช่องตีนกา ชั้นที่สองมีบันไดเชื่อมชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สามตั้งเสาหัวเม็ดทรงมันทางด้านทิศใต้ มีการทำเสมาโค้งปลายแหลม ผนังเจาะช่องโค้งแหลมด้านละสี่ช่อง ยกเว้นด้านหน้าเจาะสองช่องและมีประตูทางขึ้น ชั้นนี้ มีการแบ่งเป็นห้องๆ เพื่อเก็บอาวุธและกระสุนดินดำ ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองนี้ ยังปรากฏเห็นปืนใหญ่ตั้งอยู่ สำหรับชั้นที่สามเป็นชั้นบนสุด เป็นหอรบ รูปทรงเจ็ดเหลี่ยม หลังคาเป็นโครงไม้ เหมือนกับป้อมมหากาฬ ตัวผนังเจาะช่องสี่เหลี่ยมโค้งแหลม ด้านละสามช่อง และด้านล่างเจาะช่องสี่เหลี่ยมด้านละหนึ่งช่อง มีประตูทางเข้าทางด้านทิศใต้ การขุดค้นของนักโบราณคดี ได้ตรวจพบว่า ป้อมพระสุเมรุมีการทำฐานรากสองแบบ แบบแรกใช้อิฐหักขนาดเล็กถมชั้นล่าง ชั้นบนเป็นอิฐหักขนาดใหญ่ถมทับ และแบบที่สองใช้ตุ่มสามโคก วางคว่ำสลับกันแล้วถมดินอัด นักวิชาการกล่าวว่า แบบหลังนี้เริ่มทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษาค้นคว้าต่อไปของบรรดาสิ่งก่อสร้างอาคารที่สำคัญในเขตกรุงเทพมหานคร